เลยนะครับนายกหลินนานๆมาทีนะครับ
ถามได้นะครับ อา ใช่
เป็นนายกที่เราอยากให้อยู่ต่อ แม้จะอยู่มาแล้วสองสมัยนะฮะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับอยากถามนายกหลินกับพี่มี่ครับว่ามองตอนนี้มองตลาดจีนกับฮ่องกงคิดว่า bottom มาหรือยังครับเพราะล่าสุดมีเรื่องของการปิดเมืองซ้ำอีกรอบหนึ่ง ฮะก็ทั้งสองท่านเลยครับขอทั้งสองสองมุมมองครับ
เออผมจริงๆผมตามจีนจีนเหมือนกันนะครับ คือตามดู reaction ของตลาด คือผมจำได้ว่า ในช่วงที่ ผมจะดูว่ามัน มีข่าวปุ๊บ reaction มันเป็นยังไง แล้วดูว่า ดัชนีเนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณไหนเนี่ย ไอ้ข่าวผมว่าตอนนี้ แนวโน้มนะครับ ผมว่าจีนอ่ะ หรือฮ่องกงอ่ะผมแนวผมว่าผมว่า bottom ไปละคือคล้ายๆกับว่า ข่าวโควิดอ่ะมันแรงกว่าเดิม คือมันแรงกว่าช่วงแรกอีกมัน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 เพิ่มขึ้น แต่ว่าหุ้นมันไม่ได้อยู่ในจุดที่ต่ำกว่าเดิม ผมจะเช็คแบบนี้นะครับ คือยกเว้นแต่ว่าผมว่าข่าวโควิดอ่ะไม่มีผลละ ข่าวโควิดอ่ะ ยิ่งยิ่งนานไปเนี่ย โควิดมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะว่ามันตอนนี้มันมันเอาไม่อยู่แล้ว ผมความรู้สึกผมมันเอาไม่มันเอาไม่อยู่แล้ว แต่ตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้สร้างจุดต่ำสุดเมื่อเทียบกับตอนที่โควิดน้อยกว่านี้ละดังนั้นผมว่าอันเนี้ย ไม่มีผลต่อตลาดหุ้นแล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่ามันมีแต่ถ้ามันทำให้เรารู้สึกว่า ผมว่าไม่ควรจะทำให้เราลังเลในการซื้อหุ้นถ้าเกิดเป็นเหตุผลนี้ ผมว่าเวลาเราลงเวลาเราลงทุนเนี่ยเราต้องปิดทีละประเด็นลงครับ shut down ทีละประเด็นว่า เอ้ย แล้วข่าวที่กดดันจีนอีกข่าวหนึ่งคืออะไร ก็คือข่าวเรื่อง ที่เขาเรียกอะไรนะนโยบายของสีจิ้นผิง ผมเพิ่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของฝรั่งเขียน เขาบอกว่าแนวทางการบริหารประเทศสีจิ้นผิงช่วงที่ผ่านมาช่วงก่อนหน้าเนี่ยสมัยแรกเนี่ย จีนเนี่ยเขามีการทำทีมทีมหนึ่งนะครับ คือทีมเนี่ยเขาจะส่งไปที่สิงคโปร์เพื่อจะไปเรียนรู้แนวคิดการบริหารประเทศแบบสิงคโปร์เพราะว่าจีนเนี่ย เคยเอาสิงคโปร์เป็น role model นะครับในการ develop country ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้าง infrastructure ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้าง แต่ละ layer ต่างๆอ่ะกฎระเบียบต่างๆเนี่ย ตอนนี้เชื่อไหมครับ ปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ทีมเนี่ย มันเล็กลงและถูกยุบไปละ คือความหมายของคืออะไรแปลว่าความหมายคือว่าตอนนี้จีนน่ะกำลังดำเนินนโยบายแบบไม่เลียนแบบใครแล้ว เขาไม่คิดว่าโลกใบนี้มีคนที่เขาจะเลียนแบบละ คำถามของนักลงทุนก็คือว่าเขาจะเดินแบบไหนล่ะ คือตรงนี้มันเป็นจุดที่ผมว่าตลาดหุ้นเนี่ยยังมั่วๆอยู่ ตลาดหุ้นลงแรงมากๆตอนที่ ตอนที่สีจิ้นผิงขึ้นเป็นสมัยที่สามนะครับแล้วตลาดหุ้นเปิดเนี่ยวันนั้นอะวันนั้นผมว่าวันนั้นอะ ตลาดหุ้นมองไม่สวยเลยคล้ายๆกับว่าเขามองว่า สุดท้ายเนี่ยจีนจะแบบรวบอำนาจมากๆ แล้วก็จะแบบทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงมากๆอะไรเงี้ย แต่ผมว่าตรงนี้ต้องต้องยังต้องตามผมผมคิดว่ายังต้องตาม แต่เหมือนกับสัญญาณมาผ่อนคลายขึ้นนะผมความรู้สึกผมนะ คือ สัญญาณตรงนี้มันมันรู้สึกผมรู้สึกมันดีดีขึ้นอ่ะดังนั้นถามว่าไอ้ความกดดันของจีนมีอะไรอีกอ่ะโควิดใช่ไหมครับเรื่องนโยบายนี้และเรื่องที่สามคือเรื่อง geopolitics กับอเมริกา ซึ่งผมก็คิดว่า geopolitics เนี่ยเป็นอะไรที่ เข้าเข้าออกอะครับเป็นข่าวเหมือนกับ คือนักลงทุนเราต้องแยก noise ออกมาคือต้องแยก noise ออกมาจาก จากภาพกระแสใหญ่คือผมว่า geopolitics อะสุดท้ายมันก็อย่างนี้แหละ มันข่าวร้ายที่สุดคือสงครามเพราะว่าถ้าเราใช้สิ่งนี้มาเป็นตัวที่ได้ประโยชน์นะตอนนั้นผมซื้อ ที เอส เอ็ม อ่ะ เพราะว่ามีข่าวแรงมากเลยว่ามันจะเกิด จีนเนี่ยจะไปยึด ที เอส เอ็ม จากจากไต้หวันมาราคา ที เอส เอ็ม เหลือหกสิบเอง คือเราเอาตรงนี้เป็นประโยชน์เพราะว่าผมไม่คิดว่ามันมีเกิดขึ้นจริงแต่ว่า Bloomberg Wall Street Journal ทุกทุกข่าวมันจะตีแบบแรงมากอ่ะอันนี้ผมว่าเป็น noise คืออันเนี้ยผมว่าเราต้องให้เอามาเป็นประโยชน์ในการ action นะครับแล้วถ้าถามตอบตอบโดยรวมๆอ่ะ ความรู้สึกผมนะ ผมว่าจีนเนี่ย ความเลวร้ายกว่านี้ ไม่ยังมองไม่เห็นนะครับว่ามันจะมีคือเหมือนกับว่าถ้ามันมีแค่นี้ผมว่า bottom ไปละ แล้วก็มีแต่ว่ากำลังจะฟื้นแต่คำถามต่อมาคือว่าเราจะฟื้นด้วยด้วยท่าไม้ตายไหนล่ะอะไรเงี้ยเพราะอย่างอย่างเวียดนามใช่ไหมครับเวียดนามผมอาจจะตามหุ้นรายตัวเยอะหน่อยเวียดนามเนี่ย ดัชนีบอทไม่ใช่ bottom อ่ะดัชนีรอบนี้ลงไปลึกถึงประมาณแปดร้อยกว่าใช่ไหมเก้าร้อยแล้วหลุดไปแปดร้อยตอนนี้มันเด้งขึ้นมาประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจริงๆหุ้นหลายตัวมันเด้งมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะ แต่มันขึ้นว่าถ้าเราคุณมีความความรู้แบบว่าอ๋อไอ้ถ้ามันเด้งปุ๊บนะจีนฮ่องกงเด้งไงคุณต้องเล่นกลุ่มนี้เลยกลุ่มนี้โดนปัญหาเยอะสุด regulation เยอะสุดอะอย่างเงี้ยเรารวยแน่ได้คำใหญ่ชัวร์ๆผมว่าหุ้นหลายตัวนะตอนนี้จีนเด้งขึ้นมาจาก bottom เวลาผมดูผมก็ใช้วิธีแบบว่า ดู อี ที เอฟ ที่ผมตามแล้วกัน อี ที เอฟ ที่ฮ่องกงมันจะมี อี ที เอฟ บางหลายๆตัวนะครับตัวหนึ่งเป็น อี ที เอฟ ที่ดูเรื่องเทคโนโลยีเป็นหลักตัวหนึ่งเป็น อี ที เอฟ ที่ดู consumer ตัวหนึ่งเป็น อี ที เอฟ ที่ดูเรื่องตลาดรวมฮั่งเส็ง A share H share ผมเห็นมันเด้งขึ้นมาสักสิบ เกิน เนี่ยนะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วจากข้างล่างนะครับแต่ว่าบางตัวมันเด้งเยอะกว่านั้นเยอะนะเป็นเท่าๆละ คือ ถามผมผมว่าถ้าเรามี edge อะ ผมว่านี่โคตรเป็นโอกาสเลย แต่ผมก็ไม่กล้าไงคือผมส่วนตัวผมก็ไม่กล้าเออแบบเราก็ไม่ค่อยกล้านะครับแต่ว่าตอบโดยรวมผมว่าผมว่าจีน เป็นโอกาสนะถ้าเกิดว่าสีจิ้นผิงเขาเจอวิธีการบริหารประเทศซึ่ง ไม่ทำร้ายตลาดทุนเกินไปแต่แน่นอนว่าสีจิ้นผิงไม่ favor ตลาดทุนนะครับผมว่าอันนี้แน่นอนละผมว่าตลาดหุ้นมองถูกมานานละ ว่า นโยบายของ คอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย ไม่ favor ตลาดทุนแบบอเมริกาแน่นอนแน่นอนแต่ว่า มันจะไปมันจะไปทางไหนล่ะมันจะไปทางแบบสูตรเดียวกับ ยุโรปหรือเปล่าหรือเป็นสูตรเดียวกับคือตอนนี้ตลาดหุ้นเหมือนกับยังงงตุ๊บอยู่อะคือไม่รู้จะเอายังไงดีวะแบบ ไอ้ common prosperity แล้วรวมถึงนโยบายที่มันต่อยอดลงมาเนี่ยมันจะ favor แค่ไหนหรือว่ามันจะตรงเนี้ย balance ตรงเนี้ยผมว่า ผมว่ามันยากที่เราจะคาดเดา แต่ว่าผมก็ถามน้องเมื่อเช้านะ ที่เขาลงทุนหุ้นจีนเป็นเป็นเป็นพอชั่นใหญ่ ผมถามว่าคุณมีปัญหาแบบเนี้ย geopolitics เรื่องนู่นนี่นี่นั่นอ่ะ แล้วคุณจะไปอยู่กลางปัญหาทำไม ถ้าคุณไม่เก่งพอที่จะหาปัญหา solution ได้อะคุณก็ไปหาประเทศที่มันได้ประโยชน์จากสิ่งนี้สิ มันดีกว่าไหมอะไรเงี้ยมันจะอาจจะท่าง่ายกว่าไง ผมว่าขึ้นอยู่กับเราเลือกท่าครับเราจะเลือกท่าที่แบบเข้าไปกลางมรสุมแล้วก็แบบว่าเก็บสมบัติเลย ซึ่งมันอาจจะมันมีแน่ๆ กับเราไปหาคนที่ได้ประโยชน์ อาจจะได้น้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่น่าจะไม่รู้ตอบคำถามคุณหมอป่ะครับ พี่มีเสริมได้เลยครับ
ก็เห็นด้วยหมดเลยนะครับ ก็คร่าวๆผมคิดว่า bottom แล้วแน่ๆนะครับ แต่การฟื้นตัวเวลาที่ตลาดมันลงมาแบบ ดัชนีฮั่งเส็งนี่คือลงแล้วลงอีกนะครับ ผมเพิ่งฟังเทปหนึ่งพี่โจลูกอีสาน อดีตนายกสมาคม วี ไอ สัมภาษณ์แกบอกแกซื้อแถวๆ สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้าพัน จุดดัชนีฮั่งเส็งนะ มันตอน low สุดมันหลุดไป หมื่นห้าพัน อะไรแบบเออคือคือราคาหารสองอะเวลามันลงมาแบบเนี้ยโอ้โหมันมันมันได้ล้างความเขาเรียกว่าล้างทุกสิ่งทุกอย่างของความเชื่อไปหมดแล้วอะเพราะนั้นจริงตรงเนี้ยเป็นจุด bottom แล้วแหละพอข่าวร้ายทั้งหมดก็อยู่ในราคาแล้วอยู่ที่เราจะเข้าไปมองหาโอกาสยังไงเพราะเวลากลับมาเนี่ยมันจะไม่ได้กลับมาเหมือนกับรอบก่อนๆที่เป็นขาขึ้นที่พุ่งขึ้นมาแย่งกันวิ่งคือจุดเริ่มต้นของของตลาดกระทิงเนี่ยมันจะมาด้วยการ selection จริงๆคนที่รวยในตลาดแบบนี้ผมชอบตลาดแบบนี้ที่สุดนะผมบอกก่อนเวลาตลาดมันกระทิงมากๆผมได้ตังค์ไม่ค่อยทันเขาหมายถึงมันขึ้นจนเราซื้อไม่ทันอ่ะหมายถึงว่าจะเราเล็งตัวนี้อยู่เรามองตัวนี้มันขึ้นหมดเลยพอหันว่าเอาไอ้นี้ขึ้นไปอีกแล้วไม่กล้าซื้อยังไม่ได้ซื้อเลยไปอีกแล้วแต่เวลาตลาดที่มันฟอร์มโตอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะมาทีละกลุ่มคุณอ่านให้ออกอ่ะบางทีเล่นตัวนี้เสร็จขายเสร็จเดี๋ยวไปเล่นในกลุ่มนึงได้ก็คือให้ดูให้ออกว่ารัฐบาลจะมี direction ยังไงจุดสำคัญนะครับการลงทุนหุ้นจีนเนี่ยดู policy รัฐบาลเป็นหลักอย่าไปฝืนกับเขาเหมือนที่บอกสีจิ้นผิงผมเคยได้ยินกองทุนต่างประเทศกองนึงนะ ขายหุ้นจีนเสร็จก็ให้สัมภาษณ์ด้วยในนิเคอิเอเชียเขาบอกเขาคิดว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วถ้าตราบใดสีจิ้นผิงยังเป็นประธานาธิบดีอะไรประมาณนี้คือผมคือเขาถึงขั้นนั้นอ่ะเขาบอกถ้าคนนี้ยังไม่ลงอ่ะเขาไม่กลับมาแล้ว
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
คราวนี้ไอ้ตัวเลข foreign เนี่ยมันเคยพีคสุดอยู่สี่จุดเท่าไหร่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้เหลือประมาณสามแล้วตอนอดีตเคยโลสุดแถว หนึ่งจุดห้า มันก็คงไม่กลับไป หนึ่งจุดห้า เพราะจริงๆแถวๆนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ โฟลว์ไม่น่าจะไหลออกแล้วเงินคนจีนก็ยังมีอยู่ เทียบกับเวียดนามเนี่ยเวียดนามนี่ growth ดี พี อี ต่ำใช่ไหมครับจีนนี่ growth ดูแล้วเริ่มมีปัญหาบ้างแต่ พี อี ต่ำกว่า แต่อีกจุดหนึ่งที่จีนน่าจะดูดีกว่าเวียดนามคือเรื่องอัตราดอกเบี้ย อ่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยของของของไอเวียดนามเนี่ยมันอยู่ในโซนที่ค่อนข้างสูงนะครับ เวียดนามนี่มันอยู่ในโซนค่อนข้างสูงแต่ของจีนเนี่ยดอกเบี้ยเขายังมีลูกเล่นเขายังสามารถจะ control สภาพคล่องนู่นนี่นั่นได้เยอะแยะรวมไปถึง ผมก็อันนี้คิดเล่นๆผมยังไม่เจอนะแต่ผมคิดของผมเองเล่นๆว่าถ้าเงินออมคนจีน หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในอดีตอยู่ในอสังหาเนี่ยแล้วเขาเลิกลงทุนอสังหาเนี่ยในภาวะที่การลงทุนในโลกธุรกิจก็ไม่ได้มีอะไรดึงดูดหรือเซ็กซี่มากพอที่จะรองรับก้อนเงินใหญ่ขนาดนี้เขาจะเอาเงินไปลงทุนอะไรอันนี้ฝากไว้คิดผมก็ไม่รู้นะครับถ้าเมื่อไหร่เขาเปลี่ยนใจจากเงินก้อนนี้มาลงหุ้นเนี่ยจริงๆเขาไม่ต้องพึ่งพาต่างชาตินะ คนพันกว่าล้านคนเขาซื้อกันเองนี่ พี อี ขึ้นไปแบบว่า ยี่สิบสามสิบ เท่าได้แต่วิธีก็คือต้องไปเลือกนั่นแหละผมผมคิดว่าอย่าไปเลือกอะไรที่สวนทางกับนโยบายของของรัฐบาลอะอะไรที่รัฐบาลสนับสนุนแล้วลงมาเยอะๆเนี่ยผมสนใจนะครับอะอย่างอย่างที่ Warren Buffett ซื้อ ที เอส เอ็ม ซี ใช่ไหมฮะก็ พี อี ก็ถูกเนาะสิบหกแล้วมั้ง สิบห้า สิบหก เท่าแล้วก็มี moat มี barrier อ่ะแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในไอเดียถ้าจะเอามา copy มาลงทุนในจีนก็จะเป็น เอส เอ็ม ไอ ซี ก็เป็นบริษัทผู้ผลิตชิปในจีนที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับซึ่งรัฐบาลจีนบอกว่าไม่เป็นไรเลยเท่าไหร่ก็ได้มาเบิกเลยคือทุ่มให้เต็มที่ขอให้พัฒนาชิป เจ็ดนาโนเมตรห้านาโนเมตรคืออยากได้อะไรอ่ะรัฐบาลคือถวายหัวหมายถึงว่าให้ทุกอย่างผมบอกให้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เอส เอ็ม ไอ ซี ผลิตชิปออกมาได้จริงๆเป็นแบบ commercial เนี่ยโทรศัพท์จีนที่ขายกันอยู่ทั้งโลกนะครับ ผมว่ารัฐบาลจีนก็แนะนำแนะนำให้มาซื้อชิปจากบริษัทนี้ เนี่ยแค่เขาแนะนำเนี่ยยอดขายมันก็มาแล้วคือผมก็จะชอบกับอะไรที่มันมัน favor ไปที่รัฐบาลเขาอยากจะช่วยเหลือมันว่ายทวนน้ำมากๆก็ไม่ไหวนะครับมันเหนื่อยเหมือนกันก็มองว่ามีโอกาสอยู่ในถ้าถ้าให้ผมเลือกชอบนะตอนนี้ผมก็ชอบเวียดนามชอบจีน แล้วก็ไทยก็ยังเป็นบ้านเกิดเมืองนอนที่เราเข้าใจแหละว่าพฤติกรรมต่างๆมันเป็นยังไงก็ดูอยู่ครับดูอยู่ทั้ง สามสี่ อย่างหลายๆตัวนะฮะอย่างหุ้นซอสหอยนางรมที่เคยคุยกันหยีไห่อะ มันลงไปเท่าไหร่ low สุดสิบสี่เหรียญตอนนี้ดีดแป๊บเดียวจะขึ้นมายี่สิบเหรียญละมันก็เป็นธุรกิจที่ ขายซอสหอยนางรมแล้วก็ขยับไปทำ seasoning ขยับไปทำอาหารสำเร็จรูปเข้าไมโครเวฟคือมันเป็นอะไรที่แบบคิดง่ายเข้าใจง่ายแล้วเขาดังแล้วเขาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศจีนอ่ะคุณจะให้ไอ้เทคโนโลยีอ่ะมันพูดได้แหละอีกห้าปีว่าจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่บางทีมันเปลี่ยนไม่จริงมีคู่แข่งเข้ามามีอะไรเยอะแยะที่เราเดาไม่ถูกแต่ไอ้ของกินแบบนี้เหมือนซอสหอยนางรมตานู่นตานี่อ่ะคนจีนกำลังจะเพิ่มประชากรชนชั้นกลางเป็น double ใช่ไหมฮะที่ สีจิ้นผิงเป็น policy บอกว่าตอนนี้มีชนชั้นกลางอยู่ สามสี่ร้อยล้านอยากจะเพิ่มอีกเท่าตัวหนึ่งเนี่ยพวกเนี้ยเราก็เลือกอะไรที่รัฐบาลเขาอยากจะให้มันไปรัฐบาลเขาอยากจะให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าน่าจะเป็นโอกาสในการลงทุนแหละ อย่าเพิ่งไปกลัวครับถ้าเรากลัวแล้วก็คือจบแล้ว
ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ insight ให้ให้ให้พวกเราทราบเกี่ยวกับเมืองจีนหน่อย คือเมืองจีนเนี่ยถ้ามันจะเปิดได้เนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องโควิดอย่างเดียว แต่ว่าคราวนี้หลีจิ้นผิงต้องการแบบ zero ซึ่งจริงๆทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็มองแล้วมันไม่ไม่น่าจะใช่ เพราะว่า เชื้อโรคนี่มัน airborne ไงมันเป็น airborne คือมันมันอยู่ในอากาศมันก็ติดกันง่าย นี่โอเคมามาเรื่องวัคซีนพอดี วัคซีนจีนชื่อวอลแวกเนี่ยเขาหนีจากเมืองจีนมาจะมาร่วมหุ้นกับปตท หมายความว่าจะมาทำวัคซีนโควิดตอนนั้นมันตอนนี้มันล้าสมัยไปแล้วนะเราก็บอกว่าทำได้แต่ต้องทำเป็น เราเสนอว่าให้ทำมะเร็งปากมดลูกคือย้ายฐานจากเมืองจีนมานี่เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่า ทางอเมริกาเนี่ยต่อต้านยุโรปต่อต้านจีนทำให้เขา export วัคซีนไปขายไม่ได้เขาก็ย้ายมาฐานเมืองไทยแล้วใช้ชื่อไทยแล้วก็telecon กันแล้วผมก็ได้ข้อมูลก็ถามบอกว่าเอ๊ะทำไมเมืองจีนทำไมไม่ฉีดวัคซีน messenger อาร์ เอ็น เอ สักทีเพราะผมรู้ว่า BioNTech กับฟูซานฟาร์มาเนี่ยฟูซานฟาร์มาเนี่ยเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในฮ่องกงนะครับ หุ้นยังยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่แต่เขาไป partner กับ BioNTech ก่อนที่ BioNTech จะไป partner กับ Pfizer อีกเพราะว่า BioNTech เนี่ยเอาเชื้อจากอู่ฮั่นเนี่ยไป บริษัทแรกที่ไปทำ แล้วตอนนี้รัฐบาลจีนเนี่ยไม่ยอมอนุมัติทั้งที่มันเฟสสามเฟสสี่ไม่อนุมัติให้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 ฉีด รัฐบาลจีนบอกว่ารอของของเอ่อ วัคซีนทหารให้เสร็จก่อน คือมันเป็นทิฏฐิมานะ ไม่ยอมไม่ ไม่ยอมให้ให้ launch วัคซีนที่ต้องพึ่งพาต่างประเทศ พวกเราฟังข่าวแล้วกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่า จีนเนี่ยอนุมัติไอ้วัคซีน messenger อาร์ เอ็น เอ เมื่อไหร่นะคุณคุณซื้อหุ้นจีนได้เลยนะเพราะมันต้องเป็นอย่างนั้นนะคือมันต้องฉีดอะ มันต้องฉีดอะยังไงก็ต้องฉีด คนจีนที่จะต้องออกไปอยู่ยุโรปจะเดินทางไปนู้นเขาก็ requirement messenger อาร์ เอ็น เอ หมด ถ้าอยู่ไม่ฉีดนะเขาก็ไม่อนุมัติวีซ่าอยู่ไป งั้นข่าวตอนนี้พี่ว่าอย่างที่นายกหลินแล้วก็เซียนมี่พูดเนี่ยจีนนะมันตกถ้าไม่มีเลยจะตกแล้วนะมันอย่างมากอย่างมากก็ตกไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะถ้าซื้อทยอยเก็บก็เหมาะสมละที่เป็นหุ้นที่ ที่ดีแต่ว่าข่าวกำลังนี้ insight นะว่าหมายความว่าเราลองดูถ้าข่าวฟูซานฟาร์มาเนี่ยกับไบโอนเทคเนี่ยได้อนุมัติอย.จีนอนุมัติให้ฉีด messenger อาร์ เอ็น เอ ได้อันนั้นแหละคุณเริ่มทยอยซื้อได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะ zero COVID นะคุณไม่ฉีด messenger อาร์ เอ็น เอ คุณก็ไปยุโรปไม่ได้คุณก็ไปอเมริกาไม่ได้เขา requirement สามเข็มอะเธอยังไม่มีสักเข็มเธอมีแต่เชื้อตายซึ่งมันเหมือนฉีดน้ำเข้าไปมันเขามองกันอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นข้อมูล insight ให้พวกเราเพราะว่านี่เรา contact เรา conference กับบริษัทจีนโดยตรงเลยนะอันนี้ก็เป็นข้อมูล
ผมอยากถามพี่นูนิดหนึ่งครับ มันเพิ่มเติมนิดเดียวแบบ issue ใกล้ๆกันก็คือว่ามีคนบอกว่าตอนนี้รัฐบาลจีนเขาคิดแผนที่ zero COVID เนี่ยเพื่อจะเตรียมรองรับให้มีไอ้วัคซีนชนิดใหม่ที่ใช้พ่น หรือว่าอัดเข้าจมูกหรือกินเข้าปากหรืออะไรผมไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาบอกโอ้โหจะให้คนไปฉีดคนพันสี่ร้อยล้านคนเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงบริหารจัดการยากมาก แต่ถ้าเกิดมียาพ่นให้เขาพ่นเองที่บ้านได้เนี่ยเฮ้ยคราวนี้ถ้าพ่นเข้าไปแล้วมันป้องกันโควิดได้อย่างน้อยกันเจ็บแล้วกันกันเจ็บหรือกันตายได้เนี่ยแล้วเขาจะเปิดประเทศเนี่ยพี่หนูพอพอรู้เรื่องนี้ไหมครับ
ไอ้ไอ้ฟอร์มฉีด ฟอร์มฉีด มันฉีดไปแล้วมันก็ไป คล้ายๆว่าป้องกันไม่ให้โควิดเข้า มันก็ไปกักอยู่ตรง ตรงเนี้ยโพรงจมูกอะไรเงี้ยไม่ไม่ work ยังไงก็ต้องฉีด ไม่ฉีดทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นอย่างนั้น เรามีขายนะ ฉีดฉีดเข้าไปในจมูกเนี่ยเออเออแต่ว่ามันเข้ามาก็จะอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงโพรงจมูก ป้องกันป้องกันป้องกัน แต่ว่า โอ้ยมัน ไม่งั้นมัน work ไปแล้วเราไม่ work หรอกนะครับ ยังไงก็ต้องฉีดครับนะ เราฟังข่าวนี้ก็แล้วกันว่าบริษัทยาในจีนเนี่ย ชื่อฟูสานฟาร์มากับไบออนเทคอ่ะเขาผูกกันนะครับถ้าเขาได้อนุมัติเมื่อไหร่นะ คุณซื้อเหอะเพราะว่ามันมันมีทางเดียวคือมันต้องฉีดวัคซีนนะ ไม่มีทางอื่น แต่ที่เมืองจีนเนี่ยคนจีนก็อยู่ได้นี่เพราะเขายาจีนก็นะ ยาจีนที่คล้ายๆของเราก็ฟ้าทลายโจรอ่ะ ของเขาชื่ออะไรไม่รู้ โคตร work เลยนะ ผมกินนะสี่เม็ดสี่เม็ดสี่เม็ด คอยังอะทองแดงอะ สองวันหายเลยนะ มัน work มากยาจีนเขาโอเคนะบริษัทวัคซีนเนี่ยเขาให้ผมมา ให้มาเป็นลังเลย
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ ซี เอส ไอ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะคะ